เรียนมาตั้งเยอะ แต่ว่าไม่สามารถทำรายได้ได้เลย อยากจะกด go live แต่ไม่กล้ากดสักที อยากจะทำคอนเทนต์นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโพสอะไร สวัสดีค่ะ ครูเชอรี่ตัวจริงการตลาดออนไลน์นะคะ ครูเชอรี่รู้ปัญหาของทุกคน เพราะว่าครูเชอรี่ก็เคยเป็นแบบนั้นเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะทำออนไลน์มาครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็ไม่รู้ว่า go live แล้วจะพูดอะไร ไม่รู้ว่าจะลงโพสต์อะไรดีนะคะ ซึ่งครูชี่ก็มี mentor ที่ครูชี่ไปลงทุนนะคะ ก็คืออาจารย์บัณฑิตคนแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็น mentor ของโค้ชใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งครูชี่ลงทุนนะคะหลักล้านในการเรียนรู้ค่ะ วันนี้ค่ะครูชี่พร้อมแล้วที่จะมาถ่ายทอดให้คุณรู้วิธีการ selling content ที่ตอบโจทย์ตลาดที่แบบดึงดูดนะคะ แบบ attraction marketing ที่จะไม่ทำให้คนแบบเบื่อคุณนะคะ แล้วไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่แบบขายตรงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้นะคะ ครูจะมีเวิร์กช็อปที่จะมาถ่ายทอดให้กับคุณ ห้า สูตรลับขั้นเทพในการไลฟ์สดนี่เอง แล้วจะมีการปลดล็อกคุณนะคะ ให้สามารถไลฟ์สดได้เลยนะคะ และ สอง เนื้อหานี้ค่ะ เราจะมาเจอกันตัวต่อตัวเลยนะคะ บนเรือสำราญ Wonderful Pearl หก สิงหาคม บ่ายโมงตรงนะคะ ถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีวิทยากรอายุน้อยร้อยล้านนะคะ จะมาบอกคุณค่ะ วิธีการเลือกสินค้ายังไงให้ตอบโจทย์ตลาด คุณจะรู้ค่ะว่าวิธีการหาสินค้ามาขาย คุณควรที่จะหาช่องทางไหนนะคะ แล้ววิทยากรท่านนี้เขาได้พลิกชีวิตนะคะ จากการติดลบร้อยล้าน ได้ยอดขายมามากกว่าร้อยล้านแล้วค่ะ ครูเชอรี่มั่นใจเลยค่ะว่าเวิร์กช็อปนี้สามารถที่จะให้คุณพลิกชีวิตสร้างรายได้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนออนไลน์มาเยอะแต่ว่าไม่รู้ขายอะไร นี่ค่ะเวิร์กช็อปนี้ Ultimate Branding Blueprint นะคะ มาเพื่อคุณแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลงทะเบียนนะกดคลิกลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ราคาสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้เท่านั้น ห้า คนแรกนะคะ Oh no สิบ คนแรกแล้วกันนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ คลิกลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างนะคะ ที่ ไลน์ แอส ไอ ครูเชอรี่ สี่สิบ ค่ะ แล้วเราเจอกันในความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ